สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณอาจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ก็ดูได้เช่นกันครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันเช่นทุกครั้งว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่ง ท่านใดท่านหนึ่ง ก็โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เมื่อชมแล้วฟังแล้ว ถ้าใช่ ถ้าถูกใจ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน ท่านจะรู้สึกได้ว่าจิตใจของท่านมันร้อนรุ่ม มีความหงุดหงิดไปเสียในหลายๆเรื่อง ถ้าบางคนในวัยหนุ่มสาว ใครจะพูดอะไรผิดหู หรือมากวนอารมณ์ ก็อยากจะออกแรงใส่เขา รวมทั้งท่านจะมีปัญหาด้านสุขภาพ การใช้ยวดยานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นรถของตัวท่านเอง ที่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ เรื่องแอร์ ระบบไฟฟ้า มีปัญหา เอาเป็นว่าตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือน ก็ระวังเรื่องความคิดอารมณ์ ที่จะออกมาแนวแนว หัวร้อนใจร้อน ตั้งสติให้ดี พอเลยกลางเดือนไปแล้วจนถึงสิ้นเดือน ทุกอย่างก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไปครับ ในด้านการงาน ท่านที่มีงานประจำ ช่วงนี้ก็อาจจะหนักหน่อย เนื่องจากปริมาณงานมากกว่าปกติ ก็คงจะเป็นช่วงสิ้นปีด้วยละมั้ง ก็ต้องรีบปิดจ็อบ ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระ ก็คงจะเป็นช่วงเคลียร์ออเดอร์เก่า หรือเป็นการเก็บงานหลายๆส่วนให้แล้วเสร็จตามกำหนด หรือบางท่านที่ยังเป็นพนักงานลูกจ้าง ก็คงจะมีแผนมีแนวคิดที่จะลาออกมาเปิดกิจการส่วนตัวในปีหน้าก็เป็นได้ ในด้านการเงิน ท่านที่มีรายได้ประจำ บางท่านอาจจะต้องมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เช่น การปิดหนี้ปิดสิน การเคลียร์หนี้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อต่างๆ ที่เป็นภาระมานาน เพื่อที่จะปลดเปลื้องกันเสียที ส่วนเจ้าของกิจการงานอิสระด้านการเงินก็เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ หรือที่วางแผนไว้ สามารถปิดบัญชี ปิดงบได้ตัวเลขสวยๆ ได้สบายๆ ในด้านความรัก ท่านที่มีคู่รักคู่ครอง อาจจะมีเกณฑ์ห่างๆกันสักพักหนึ่ง อาจจะเป็นไปในแนว แยกกันไปเที่ยว หรือแยกกันไปปฏิบัติภารกิจด้านการงาน ส่วนคนโสด ท่านใดที่เล่นแอปพลิเคชันประเภทหาคู่ ท่านก็จะได้พบเจอกับคนต่างชาติ ต่างถิ่นต่างที่ ต่างศาสนาต่างภาษาเข้ามาติดต่อพูดคุยด้วย หรือบางท่านที่ช่วงนี้ได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศก็จะเจอคนที่ถูกใจถูกสเปคก็เป็นได้ ในด้านสุขภาพคงจะเป็นเรื่องของช่องปาก การทำฟัน อุดฟัน ถอนฟัน ใส่รากฟัน บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องหลอดลม ปอด ระบบหายใจ หรือบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารของกระเพาะ เช่นกรดไหลย้อน หรืออาหารเป็นพิษ คำพยากรณ์เสริมทั่วไป ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันอาทิตย์ ช่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของงานเป็นหลักใหญ่ งานเข้าเยอะ ปริมาณงานมาก อะไรทำนองนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันจันทร์ มีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถ จำนำจำนองขายฝาก รีไฟแนนซ์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเก่าบ้านใหม่ รถเก่ารถใหม่ก็เป็นได้เช่นกัน ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันอังคาร การเดินทางไกล ระวังอุบัติเหตุ ไม่ว่าท่านจะใช้รถส่วนตัว หรือโดยสารรถประจำทาง รถสาธารณะ ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันพุธ การทำมาค้าขาย ช่วงนี้สะดวกคล่องตัวดี หรือการเป็นนายหน้าพนักงานขายของต่างๆ หรือท่านที่ขายของออนไลน์ ก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนแบบคึกคัก ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันพฤหัสบดี ระวังจะขัดแย้งกับผู้ใหญ่เจ้านาย หรือเพื่อนร่วมงาน อันเนื่องมาจากความคิดต่างความเห็นต่างในเรื่องของการงานว่าผิดกฎผิดระเบียบหรือไม่ ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันศุกร์ กรณีมีคู่รักคู่ครอง ความรักก็จะมีการห่างเหินกันไปบ้าง ส่วนคนโสดอาจจะได้พบรักกับคนแดนไกล ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันเสาร์ ท่านที่มีอาชีพด้านเกษตรกรรมหรือปศุสัตว์ช่วงนี้ราคาพืชผลของท่านก็จะได้ราคาดีผลผลิตก็จะได้มากขึ้นแต่ส่วนที่พึงระวังก็คือเรื่องสุขภาพดังที่กล่าวไว้ในด้านสุขภาพนั่นแหละครับ